แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้เรื่องใหญ่ที่รัฐบาลต้องพิจารณาก็คือเรื่องเศรษฐกิจนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมไตรภาคีนะครับ คณะกรรมการไตรภาคีก็คือตัวแทนจาก ลูกจ้างนายจ้างแล้วก็จากฝ่ายรัฐนะ
3ฝ่าย
ฝ่ายละ5คนนะก็รวมเป็น15คน
ค่ะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้มีการเปิดเผยว่าการประชุมไตรภาคีวันพรุ่งนี้ นะก็ขอ ให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาประชุมเถอะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยล่มไป
ค่ะ
ปรากฏว่าฝ่ายนายจ้างไม่มาสักคนนะ
ใช่
ขอให้มาเถอะวันพรุ่งนี้ นะมีอะไรข้อเสนอมีความเห็นอะไรเอาเข้ามาพูดคุยกัน เพราะขณะนี้ยืนยันว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะขับเคลื่อนเรื่องนี้จริงๆเพื่อให้เกิด
ส่วนนายจ้างตัว
ความเป็นธรรมในเศรษฐกิจ
แรงเป็นอย่างสูง
เพราะว่าค่าครองชีพมันขึ้นไปแล้ว
อืม
เข้าใจ
แรงงานขั้นต่ำเนี่ยมันต้องขยับตาม
ขณะนี้
และไม่ใช่ขยับแบบไม่สนใจนายจ้าง มีมาตรการช่วยเหลือนายจ้างด้วย
คนก็
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังรัฐมนตรีแรงงานนะ
ยังไงก็ขอความกรุณาพรุ่งนี้เราจะมีการประชุมที่
บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง
กระทรวงแรงงาน บ่ายโมง
ครึ่ง
30 นาทีก็หรือบ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะมีการประชุม คณะกรรมการไตรภาคีเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับยังไงก็ขอฝากกรรมการทั้ง15ท่านขอความกรุณาเถอะครับประเทศเราต้องการที่จะขับเคลื่อนไปให้ได้แล้วก็ผมก็อยากขอความกรุณานะครับว่าเห็นใจ ลูกจ้างบ้างส่วนนายจ้างตัวผมเห็นใจเป็นอย่างแรงเป็นอย่างสูงอยู่แล้วแต่ก็ขอให้เข้าใจลูกจ้างบ้างว่าขณะนี้ลูกจ้างก็ได้รับความเดือดร้อน ท่านว่าเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็กระทบหมดนะครับยังไงก็ขอความกรุณาพวกท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ขอเชิญเข้าห้องประชุมเพื่อจะได้ ทางท่านปลัดจะได้ชี้แจงว่าสิ่งที่เราจะขึ้นมีอะไรบ้างเราจะมีการชี้แจงข้อมูลทางวิชาการเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับก็หวังว่า กรรมการทุกท่านคงจะเข้าร่วมประชุมในวันพรุ่งนี้เวลา 13.30 น.ที่กระทรวงแรงงานครับ
นอกจากนี้มาตรการที่ฝ่ายรัฐเตรียมไว้ช่วยสำหรับนายจ้างล่ะนะฮะคือมีมาตรการลดการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมอันนี้ชัดเจนแล้ว ทีนี้มีมาตรการอื่นอีกหรือเปล่าท่านรัฐมนตรีแรงงานว่ายังไง
มาตรการอื่นๆผมบอกแล้วนะครับว่าเราต้องรอมาตรการจากกระทรวงการคลังซึ่งมีแน่นอนครับให้สบายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรการต่างๆนี้ตัวผมเองได้หารือกระทรวงคลังซึ่งกระทรวงคลังขณะนี้ตอบมาบ้างแล้วอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับแต่ในอีกหลายๆส่วนนะครับที่ยังไม่ได้ตอบมาผมมั่นใจนะครับให้ไปดูการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่300 บาทเท่ากันทั่วประเทศว่ามีทางกระทรวงคลังให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกอบการอย่างไรบ้างเราพยายามที่จะล้อในปี 2555 และอาจจะมีมากกว่าที่ประกาศในปี 2555 นะครับ ตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทางกระทรวงการคลังได้มีการประชุมและหารือและหาข้อสรุปมาให้ ซึ่งเมื่อได้ข้อสรุปมาผมก็มั่นใจนะครับว่าทางกระทรวงการคลังโดยท่านรัฐมนตรีพิชัยชุนหวชิระจะได้ประกาศให้กับผู้ประกอบการและคนไทยทั้งประเทศได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามวันพรุ่งนี้นะฮะว่าฝ่ายนายจ้างจะมาหรือไม่ แล้วก็ถ้ามาแล้วมติออกมาจะเป็นยังไง
อืม
คือขั้นตอนก็คือการประชุมเนี่ยก็จะมีการนำเสนอว่า อนุกรรมการแต่ละจังหวัดเสนอมายังไง
ค่ะ
อนุฝ่ายวิชาการว่ายังไงแล้วหลังจากนั้นที่ประชุมไตรภาคีว่ายังไง
ค่ะ
ธงของทางรัฐบาลก็คือค่าแรงขั้นต่ำ400 บาท
ค่ะ
นะประกาศตุลาคม
อืม
นะทีนี้มันต้องประชุมเสร็จก่อนไง
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เปิดเผยแล้วว่าถ้าฝ่ายนายจ้างไม่มาก็เดินหน้าต่อ
ใช่
นะเพราะว่าเอาองค์ประชุม
2 ใน 3
ถ้าครบนะแล้วก็มีมติ2 ใน 3เนี่ยโดยไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายนายจ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม
นะก็จะดำเนินการต่อเลยเพราะต้องการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะ ทีนี้ประเด็นก็อยู่ที่ฝ่ายนายจ้าง
ค่ะ
เพราะนายจ้างเนี่ยคือคนแบกรับภาระนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจฝ่ายนายจ้าง
อืม ค่าแรงก็คือต้นทุนอะเนาะ
แต่ ขณะเดียวกันทีนี้ฮะถ้ามองภาพรวมนะอันนี้ความเห็นผมนะทีนี้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่าครองชีพมันขึ้นไปแล้ว
อืม ขึ้นไปรอแล้ว
ประเด็นคือค่าครองชีพมันขึ้นไปแล้วแล้วที่ผ่านมาคือรัฐบาลก็ได้มีการขึ้นรายได้ให้กับข้าราชการ คงจำกันได้ครม.มีมติไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนปี 67 เห็นชอบร่างระเบียบกระทรวงการคลังการเบิกจ่ายเพิ่ม
อืม
การครองชีพชั่วคราวของข้าราชการและลูกจ้างประจำ ไม่ว่าจะเป็นนะข้าราชการลูกจ้างประจำและทหารกองเกินก็คือ ทหารนะทหารกองประจำการก็คือทหารเกณฑ์
ค่ะ
ได้ไปแล้วนะครับ รายได้ขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 11,000 บาทต่อเดือน
อืม
ใครขาดเนี่ยเขาเติมให้หมด เพราะฉะนั้นระดับรายได้คนอื่นขึ้นไปหมดแล้ว
ขยับแล้วอะ
ขยับแล้วแล้ว สินค้าราคาค่าครองชีพมันขึ้นไปแล้ว
ใช่ อันนี้ใช่
ไปดู ราคาไข่ไก่สิ
โอ้โฮ
ไปดูราคาเนื้อหมูสิไปดูราคาอะไรต่อมีอะไรสิ
อืม ค่ะ
ที่มันขยับขึ้นไปอ่ะ มันขึ้นไปแล้วทีนี้ แล้วถ้าเกิดค่าแรงขั้นต่ำยังอยู่อย่างนี้ใครเดือดร้อนทีนี้ ก็คือผู้ใช้แรงงานทีนี้
ค่ะ
นี่แหละคือประเด็นทีนี้
อืม
แต่ฝั่งของนายจ้างนี่ก็อาจจะรู้สึกว่า แล้วมันเรื่องอะไรของเขาต้องมาแบกรับภาระต้นทุนนะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็เลยต้องมีมาตรการเข้ามาเพื่อช่วยผู้ประกอบการด้วย
ค่ะ
ก็มีมาตรการลดเงินสมทบส่งเข้ากองทุนว่าไปและกระทรวงการคลังจะมีมาตรการเพิ่มเติมอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ ฝ่ายนายจ้างถ้าเข้าประชุมนะเสนอไปมีอะไรที่จะเพิ่มเติมที่คุยกันได้ แต่ถ้าไม่มาประชุมเลยเนี่ยมันจะเป็นไปตามฝ่ายที่รัฐบาลผลักดันอย่างเดียวเลย
อืม
ซึ่งบางอันเนี่ยมันอาจจะไม่ครบถ้วนตามศักยภาพของนายจ้างไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าคุยกันดีที่สุด
ค่ะ
นะแล้วย้ำว่าตอนนี้ค่าครองชีพมันขึ้นไปแล้ว
อืม
นะคือเห็นบทบาทที่กระทรวงแรงงานพยายามจะผลักดันแล้วนะ คือพยายามทำเพื่อลูกจ้างนะเพราะว่าเห็นความเดือดร้อนจริงๆแต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ไม่คำนึงถึงฝ่ายนายจ้างนะ
ค่ะ อืม
อย่างคุณพิพัฒน์พูดเมื่อกี้เนี่ยเกือบจะกราบแล้วอะ
ค่ะ
วิงวอนขอให้มาเถอะเดี๋ยวจะมีมาตรการช่วยสำหรับฝ่ายนายจ้างด้วยนะแล้วอันเนี้ยรัฐบาลเองเนี่ยจะเอายังไง ถ้ารัฐบาลสนับสนุนรัฐบาลก็ต้องให้กระทรวงการคลังสนับสนุนมาตรการมา
ค่ะ
เพราะลำพังกระทรวงแรงงานไปสั่งไม่ได้ไง ต้องเป็นกระทรวงการคลังต้องเป็นมาตรการของรัฐบาลเพื่อให้นายจ้างเขาอยู่ได้
ค่ะ
นโยบายค่าแรงขั้นต่ำมันจึงจะไปได้ ไม่เช่นนั้นถ้าเกิดขึ้นไปโดยไม่มีมาตรการอะไรก็มีแต่ตายกับตาย
อืม
นายจ้างก็กระทบได้รับผลกระทบจำนวนการจ้างงานก็อาจจะลดลงนะ
เออ
อันเนี้ย มันทำยังไงมันจะเดินต่อได้
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องอีกตัวหนึ่งเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยหลายล้านคน